สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แนวทางตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ วันไหนมาคู่เดียวก็มีนะคะวันไหนมา6คู่ก็มีนะคะวันไหน มา3คู่ก็มีนะคะได้ปังกันได้2คู่ก็มีคู่เดียวก็มีเนาะ โอเคนะคะเราก็มาสรุปกันนะคะ หน้านะคะ6ตัวหน้า74นะคะมานะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะให้เด่น4 63นะคะ63ก็เข้านะคะ63 10นะคะนี่หลุดนะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ10นะคะสรุปแล้วนะคะเข้าแต่เกณฑ์หน้าอย่างเดียวนะคะล่างอย่างเดียวเนาะหลุดบุญนะคะตารางเข้าบนนะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 1 9 0 2 4 5นะคะ แอดมินให้เด่น0และ2นะคะเด่น0และเด่น2นะคะ เด่น0นะคะก็จะเป็น0110นะคะ0220 0550นะคะ0990นะคะ0990ก็อย่าลืม60นะคะตาม ส่วนเด่น2นะคะ ก็จะมี21 24 28 29นะคะ29 26นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น91 94 52 43 41 31นะคะ อันนี้นะคะก็อย่าลืมตามไปด้วยนะคะ61เนาะ อันนี้64นะคะ ขออนุญาตแถมไปคู่หนึ่งนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี0 0 1 1 2 2 9 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ1991นะคะ0110นะคะ9009นะคะ แล้วก็จะเป็น2992 1 2 3 4อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น เอาแอดมินไม่ได้เอา35หรอพี่น้อง ตายแล้ว35นะคะหลุดได้ยังไงนะคะ เอาไปไว้สูตรวัดใจแล้วกันนะคะอันนี้มันเยอะแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะ นะ43แล้วกันนะคะ เอาไปไว้สูตรวัดใจแล้วกันนะคะ35เนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า